คำบูชาพ่อปู่ขุนตาลนะครับ จุดธูปเก้าดอก และตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็กล่าว อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พ่อปู่ขุนตาล อหังวันทาสิทธิโภคา สิทธิลาภา สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา นะมามีมา ภวันตุเม นะครับ คำบูชาพ่อปู่ขุนตาลนะครับ เห็นไหม บริเวณโดยรอบนะครับ นะครับ พ่อสำราญพามานะครับ พ่อพามาเยอะมาก เกือบจะทั่ววัดทั่วอุดรแล้วเนี่ย ต้องขอบคุณพ่อสำราญมากเลย ครับ แล้วเราก็จะไปตักน้ำ <coughs> บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ก็คือ เป็นบ่อน้ำรักษาโรคนะ อโรคยาสารนะครับ Is อโรคยาสาร Holy Spring Water. There is the pond right here. The water never dry, never dry out. It's always filled with water. Even in the drought, the water still fill in the pond. That is the original pagoda. It's called เจดีย์ศรีขุนตาล So that is the plan to construct the new pagoda over there. You see the structure erected over there, and there is the city reimagined from the vision of the supernatural power people. I don't know how to say it. This is the back, this is the pond that pumped it from this pole. Okay, I will fill in the pond right here นะ For you, but there is only one button right here. Yeah, I will fill in this button. I will bring it for you to heal your pain, your suffering. Let's try.
สีเห็นไหมแต่ละบ่อเห็นไหมสีจะไม่เหมือนกัน นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่ง และบ่อนี้ไม่มีใครทำเกิดขึ้นเอง เกิดขึ้นโดยอะไรก็ไม่รู้ โดยอะไรอ่ะ จะให้เรียกว่ายังไง ถ้าจะพูดไปมันก็ไม่มี อะไรมันก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน มันจะเป็นการ พูดไปโดยลอยๆก็ ไปดูประวัติหรือดูตำนานเอาดีกว่าว่าบ่อน้ำเกิดขึ้นมาอย่างไร เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วมีคนมาค้นพบมาค้นเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรอย่างนี้ดีกว่า
แล้วเวลาหน้าฝนไม่ท่วมเหรอพ่อตรงเนี้ย
ไม่ท่วมครับ
น้ำไม่ท่วมบ่อเลยเหรอ
ไม่ท่วมครับ แล้วเดินดูรอบๆนะครับดูทุกบ่อเลยเดินรอบนอกรอบบนนะครับ
มันมีทั้งหมดกี่บ่อนะในตรงนี้ในวงเนี้ย
ดูเหมือนจะ9นะ
1 2 3 9บ่อแล้วก็รวมตรงโน้นอีกบ่อหนึ่งบ่อที
ในนี้นะ บ่อนั้นต่างหากที่อนุญาต
่อนุญาตให้ดื่มให้กินให้ใช้คือบ่อโน้นนะครับ
ใช่ แต่ตรงนี้ไม่อนุญาต
แต่ตรงในบริเวณเนี้ย เนี่ยที่เป็นรูป ปั้นเนี่ยพญานาค พระพุทธรูปปางพญานาคปกเนี่ยบ่อนี้ไม่ให้ใช้นะห้ามอนุญาตไม่อนุญาตให้ใช้เลยนะ
ใช่ แต่เดินดูได้
ครับ
แล้วก็สังเกตแต่ละบ่อเนี่ย
อันนี้บ่อที่
สีน้ำจะไม่เหมือนกัน
ครับอันนี้บ่อที่อะไรนะพ่อ ไหนลงทางไหน
ไม่ได้ลงครับเดินอ้อม
เราเห็น อ๋อเราผมเห็นเขาลงอยู่นะ
แต่คนที่ลง ดูเหมือนว่าเขาจะละเมิดกฎหรือเปล่า
เห็นคนลงอยู่ตรงโน้นนะครับ
ไม่รู้นะเขาจะ
บ่อที่
ที่หนึ่ง
0เหรอ
หรือเปล่า เดี๋ยวเดินดูเลขดู
บ่อที่ 1 เหรอเดี๋ยวนะครับ
เลข
เดี๋ยวพาชมนะเดี๋ยวพาเดินรอบดูนะ ดูลำตัวพญานาคนะครับ พญานาคสีอิฐ นะครับนี่คือบ่อน้ำนะ เห็นไหม สีน้ำก็ ไม่เหมือนกันนะนี่ไหม ขนาดอยู่ในพื้นที่มีหินศิลาแลงนะ น้ำยังเต็ม บ่ออยู่เลยนะครับมันเป็น สิ่งที่เรา สงสัยกันไหม ทำไมบ่อน้ำมีน้ำ ทั้งที่เป็นหินศิลาแลงนะ ดูสิน้ำใสนะ นี่คือบ่อที่ 4 นะครับ 5 6 7นะ พาดูนะ นี่คือเป็นพระพุทธรูป เห็นไหมปางนาคปกนะ เห็นไหมครับ <coughs> เนี่ย โครงการสร้างมหาเจดีย์ ศรีเวียงตาลเห็นมาอยู่ตรงโน้นนะครับ นะเห็นไหม อ๋อลงได้นี่ มีทางลงได้อยู่ครับ ให้ลงอยู่ อ๋อนี่ไงทางลง ครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะ เห็นไหม โน่น มีบ่อน้ำอยู่ทางโน้นนะครับแล้วก็ด้านหลังด้วยนะ เนาะ สวยงาม สวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลา ก็ วันนี้มา ไหว้ พระที่วัดป่า หนองดงตาลนะครับถ้ำนาคาธิบดีศรีเวียงตาล พญาเกศแก้วเจ้าย่าละอองดาวนะครับ เนี่ยที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพญานาค นะครับ เห็นไหมพญานาค ที่อยู่ตรงบ่อน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้งนะครับแต่น้ำในบ่อตรงนี้นะครับ ไม่ให้นำไปใช้ไม่ให้นำไปดื่มไม่ให้นำไป ใช้เลยนะครับไม่อนุญาตนะ จะมีบ่อหนึ่งที่อนุญาตให้ใช้อยู่ด้านหลังด้านซ้ายมือของผมนะ จะเป็นบ่อที่แยกต่างหากนะครับ ครับนี่คือพื้นที่ด้านหน้านะ เห็นไหมพญานาค เห็นไหมพระเจ้าตากสินมหาราช ใช่ไหม หรือว่า พระนเรศวรมหาราช ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นสมเด็จ พระนเรศวรนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เนี่ยดูแบบว่ารูปปั้น พญานาคสไตล์ขอมนะครับ เพราะตรงนี้ ท่านบอกว่าเป็นเมืองขอมเก่านะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะ Please take off your shoes before entering to this sacred place. ครับเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ ข้างในนี้ก็ลงไปเดินชมได้นะ มีบ่อน้ำด้วยนะครับ เราจะเริ่มกันที่บ่อไหนดี จะเริ่มกันที่บ่อที่ 7แล้วกันนะ บ่อที่ 7 แต่น้ำภายในบริเวณขอบเขตนี้นะ ห้ามนำไปใช้นะครับ ห้ามตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ่อที่ 7 นะ นี่เป็นบ่อที่ 8 นะครับ บ่อที่ 8 แต่เราก็ไม่รู้นะว่าบ่อน้ำนี่เชื่อมถึงกันหรือเปล่า จะเป็นเหมือนรวงผึ้งไหมฮะ อยู่ด้านล่าง ใต้หินศิลาแลงพวกนี้นะครับ อันนี้คือรอยพระพุทธบาทเหรอ เป็นรูปดอกบัวนะครับ ตรงนี้บ่อที่ 6 นะครับ บ่อที่ 6 สีน้ำจะเหมือนน้ำที่เลยผ่านหินปูนมาเลยครับ จะเขียวเป็นสีฟ้าสวยงามนะ บ่อนี้สวยงามนะ เขียวเป็นสีฟ้าเลยบ่อที่ 2 ห้ามตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ บ่อนี้สีน้ำสวยนะครับ น้ำใสมากๆ บ่อนี้น้ำเป็นสีฟ้าเนาะ สวย สวยครับ นะครับ อันนี้จะเป็นคำสักการะบูชารอยพระพุทธบาทนะครับ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะ ครับ เป็นรอยพระพุทธบาท ขอย้ำนะครับ ห้ามตักน้ำทุกบ่อภายในบริเวณนี้นะ ห้ามตักไปใช้นะ บ่อนี้ บ่อที่ 10 บ่อที่ 10นะครับ บ่อที่ 10 บ่อน้ำบ่อที่ 10 อันนี้บ่อที่หนึ่ง บ่อที่หนึ่งนะครับ บ่อที่หนึ่งนี้จะคล้ายๆมีความร้อนนะเหมือนน้ำร้อนน้ำพุเลยนะเพราะมันมีตะกอนอยู่ข้างบนเหมือนน้ำพุที่เราเคยเห็นนะ น้ำพุร้อนมันจะมีอย่างนี้แหละครับอยู่ด้านบน จะเป็นกำมะถันนะตรงเนี้ย จะเป็นบ่อที่หนึ่งจะมี เหมือน ตะไคร่น้ำนะที่เกิดจากซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะ แต่บ่อที่ อันนี้บ่อที่เท่าไหร่บ่อที่สี่เหรอครับ ใสอยู่นี่ก็ใสอยู่ ใสอยู่ ทุกบ่อก็ใสหมดเลยนะ ยกเว้นบ่อที่หนึ่งบ่อที่หนึ่งจะเป็นเหมือนน้ำพุ เป็นเหมือนน้ำพุร้อนเนาะ นี่ก็ใสอยู่ น้ำใสดี เนาะ บ่อที่สาม อันนั้นเลขสองหรือเลขสี่ไม่รู้นะ แต่เป็นเหมือนเลขสี่นะถ้าจะนับมาก็หนึ่งสอง สาม สาม หก เก้าเจ็ด แปด ห้ามโยนเหรียญลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่คือบทสวดบูชาพระพุทธเกศแก้วสัตตนาคามหามุนีศรีเวียงตาล หลวงพ่อเกศแก้วนะครับ สัตตนาคามหามุนิงสิริตาลปุเรทิตัง พุทธรูปังมุนินทังวะโลกนาถังนะมามิหังนโมการัสสะเตเชนะสิทธิเทวานะเตชะสา สิทธิโภคายโสกิติสิทธิลาโภ ชโยพลังสิทธิวาจาจะสังวุฒิ สุขังสทาภวันตุเม ข้าพเจ้าน้อมไหว้วันทาองค์พระพุทธเกศแก้วสัตตนาคามหามุนี องค์ประเสริฐประดิษฐ์มั่นณเมืองศรีเวียงตาลแห่งนี้ด้วยเดชการน้อมไหว้อันดีแห่งตัวข้าพเจ้า ขอศักดิ์สิทธิ์เทวา จงอำนวยความสำเร็จแห่งโภคทรัพย์ชื่อเสียงความสำเร็จแห่งลาภยศ และสติปัญญาจงมีแก่ตัวข้าโอมสิทธิวาจา อิทธิฤทธาปสิทธิชัยยะนะโม สวาหายะปสิทธิเม จงบังเกิดมีแก่ตัวข้าพเจ้า เทินสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับ นี่คือ พระพุทธเกศแก้วสัตนาคามหามุนีศรีเวียงตาลนะครับ มีพระอาจารย์มาชมด้วยนะครับ แล้วก็มี ประชาชน มากัน มาชมบ่อน้ำนะ นี่คือเจดีย์ คล้ายๆเจดีย์ ที่ประเทศพม่านะ เรียกว่าเจดีย์อะไรจำไม่ได้แล้ว พระอาทิตย์ โดนบดบังไปด้วยแสง ด้วยหมอกนะครับ ก็เลยทำให้อากาศไม่ร้อนนะ ขอบคุณนะครับมวลเมฆ ที่บดบังแสงอาทิตย์ ไม่ให้ร้อนนะครับ ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะ ท้องฟ้าวันนี้ก็ สวยงามอยู่นะครับ ดูท้องฟ้าไหม ท้องฟ้าสวยงาม หมอกเมฆก็สวยงามอยู่ โน่นไกลๆนะครับ เครื่องบิน อยู่ตรงโน้นนะ ลอยองลงองลงอยู่โน้นนะ เครื่องบิน เห็นไหม เห็นไหม เครื่องบิน กำลังจะลับเหลี่ยมพระไป ลับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ ดูหมอกเมฆสิสวยไหม อุ้ยหมอกเมฆสวยมากเลยนะ ดูสิ ดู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  ดูสิ ท้องฟ้าสวยงามไหม ท้องฟ้าสวยงามมากเลยอ่ะ นี่คือพระพุทธเกศแก้วสัตนาคามหามุนีศรีเวียงตาลนะครับ หลวงพ่อเกศแก้วนะ ดูท้องฟ้าสิครับสวยงามไหม ท้องฟ้าสวยงามมาก
ไม่ต้องไปมาเร็วกลับมา
ท้องฟ้าสวยงามมากๆเลย แต่ก่อนจะไปเราจะไปชมน้ำ บ่อที่สวยงามๆนะ บ่อที่น้ำสวยมาก เหมือนน้ำที่ไหลผ่านหินปูนมาเลยนะ เหมือนน้ำที่วังเวียงเลยนะ ดูนะ บ่อเนี่ยจะสวยมาก เป็นสีฟ้านะ สีฟ้าสวยงาม อันนี้คือรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่คือรอยพระพุทธบาทนะ นี่บ่อนี้น้ำสวยนะ เป็นน้ำสีฟ้า เหมือนน้ำที่ไหลผ่าน หินปูนมานะเห็นไหม สีฟ้าสวยงามนะบ่อนี้ บ่อที่ 2 บ่อที่สองนี่น้ำสวยนะ สวยงาม นะ นะครับ
จับมือน้องดีจับมือน้องดี
บ่อน้ำนี่คือบ่อน้ำบ่อที่หนึ่งนะครับ
ขอเอาไป กินไป อะไรเพื่อความ ศักดิ์สิทธิ์หรือ ขออธิษฐานว่าให้หายจาก โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆประมาณนี้และ ทีนี้ท่านก็เลยมาก่ออันนี้ขึ้น ก่ออันนี้ขึ้นแล้วไม่ให้คนลงไปเมื่อก่อนจะไม่มีอะไรเลยจะเดินลงไปตักอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้คือไม่อยากให้คนลงไป เลยมาทำตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็น้ำจากบ่อ ก็สามารถ ขอ เอาไป
อ๋อ คือปั๊มมาจากในบ่อนะใช่ไหมพ่อ
นี่ไงเมื่อก่อนจะเป็นอย่างเงี้ยคนลงไปตักเลย
ครับ
ลงไปตักนั้นทีนี้ พอท่านคงจะมองเห็นว่ามัน อันตรายอ่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ Thank you very much for watching my video. See you again in next video. Thank you very much.